คิดอีหยังมาก วิ่งไม่ไหว แล้วก็ชกแดดชกลมไปเรื่อยๆค่ะพี่น้อง 10 นาทีมีความหมายนะคะกราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ดุษณีนาชัยนาคนะคะ ออกอากาศอยู่ที่จังหวัดยโสธรค่ะ วันนี้ก็เป็นวันดีอีกวันหนึ่งเนาะวันร่ำรวย วันแห่งความหวังของเพื่อนๆ ของเพื่อนๆพี่ๆ แล้วก็จะพาไป ดูเขาลำเซิงด้วยค่ะวันนี้ เช้าๆก็ยังไม่สว่างไสวนะคะ แต่จิตใจมันเปิด สวัสดีครับ น้องคิมนะคะก๊อกก๊อกนะคะ มาออกกำลังกายกับแม่ เมื่อกี้ก็ชกแดดชกลมไปแล้วล่ะค่ะ เราวิ่งไม่ไหวแล้วก็เตะแข้งเตะขาไปเรื่อยๆค่ะ ก็สักนิดนึงนะคะ10 นาทีมีความหมาย สุขภาพแข็งแรงนะครับ ลูกคิมนะคะ แม่ดุษณีสบายดีค่ะลูกสบายดีนะคะ เปิดประตูรับ ลูกๆภายใน10 นาทีเนาะ10 นาทีมีความหมาย วันนี้แม่ดุจจะพา ไปฟัง ไปดูเขาลำเซิงดูซิเขาจะมีกิจกรรมอะไรที่ว่าออกจะลามกลามก แต่ก็ ทะลึ่งทะลึ่งแบบ ตามประเพณีของเขานะแม่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม <laughs> ประเพณี ยโสธรแต่ประเพณีบุญบั้งไฟทำไม <laughs> เขาทำแบบทะลึ่งทะลึ่งนั่นแหละตามคลิปตาม TikTok ที่ลูกๆได้เห็นนั่นแหละค่ะ <laughs> แม่ดุดก็ตื่นเช้าทุกวันค่ะ คึมอกคึมใจก่อนจะไปแว้นบ้านเพื่อนๆบ้านน้องๆเราก็ขอสัก10 นาทีก็แล้วกัน ขอบคุณน้องคิมนะคะ ขอบคุณที่แวะเข้ามาทักทายเนาะ แล้วก็ขอบคุณทุก ทุกแรงใจกันแล้วกันเนาะขอบคุณตัวเองนะคะ ที่ว่า ดูแลสุขภาพตัวเองได้มี กำลังแรงใจได้มาทักทายเพื่อนๆน้องๆเนาะนับว่าเป็นวาสนา เข้าสู่สว คำว่าสู้เว้ยสู้เว้ยนี่มันหนักเกินไปเนาะรวยเว้ยรวยเว้ยน้องคิมวันนี้วันที่16ด้วยเนาะแต่แม่ก็ไม่ได้หวังอะไรหรอกก็คือแบบก็พูดไปตาม ภาษาที่เคยพูดนั่นแหละ ไอ้เรื่องพวกนี้ก็ห่างหายผ่อนคลายไปเยอะ ท่านที่มีความหวังก็ขอให้สุขสมหวัง ทุกคนทุกท่าน เดี๋ยวแม่ดุดก็ เปิด โทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งไว้นั่นน่ะยังลืมปิดก็ไม่เป็นไรเนาะ ลืมปิดก็ไม่เป็นไรก็ขอให้เขา พูดอยู่อย่างนั้นก่อน เพราะว่าแม่ก็ขึ้นไม่นานหรอกประมาณ10 นาทีประมาณนี้แหละ ทำเป็นคลิปสั้นไป ดีนะเมื่อเช้าวานนี้แม่ก็ขึ้น ประมาณ10 นาทีเหมือนกัน เห็นไหมว่าอะไรมันก็เกิดขึ้นได้เผื่อเหนือตกใต้แม่ดุดก็ไม่ได้ขึ้นช่วง11 โมงช่วง19 โมงช่วงเย็นก็ไม่ได้ขึ้นก็ไม่เป็นไรแม่ก็ไม่ได้ซีเรียสหรอกเพราะว่า เราก็ติดธุระด้วยอะไรด้วยถ้าจะพูดถึงว่าถ้าจะฝืนมันก็ขึ้นได้ค่ะลูกทีมมันจะเลยชั่วโมงไปบ้างมันจะก่อนไปบ้างอะไรอย่างนี้แต่ทีนี้ว่า เราไม่ฝืนไงว่าเรา ว่างหรือว่าสะดวก แค่ไหนก็แค่นั้น วันนี้แม่ดุดก็ยังไม่ได้กลับบ้านหรอกก็ยังอยู่ เฝ้าบ้านให้ลูกสาวอยู่ที่ ในตัวเมืองพอดีได้โอกาส ก็ไปดูงานบุญบั้งไฟหน่อยทางมันจะลดคดเคี้ยวยังไงเราก็ต้องไปให้ได้นะเนาะ ถือว่าเราเป็น คนยโสธร มายโสธรแล้วไม่ได้ ดูงานบั้งไฟแล้วมันก็ยังไงอยู่ใช่ไหมมันก็เหมือนมาไม่ถึงยโสธรเพราะฉะนั้นก็จะพยายาม เก็บภาพชาร์จแบตให้เต็มที่ พาเพื่อนๆน้องๆเราได้ไปชม งานบั้งไฟยโสธรเนาะ จะไปดูไอ้หม่ำว่าไอ้หม่ำจกมกมาทุกปีวันปีนี้ก็คงจะมาแหละเนาะโดยเฉพาะวันนี้ก็ต้องมาแหละตลอดทั้งครอบครัวของไอ้หม่ำจกมกเพราะว่าเป็นบ้านเกิดของไอ้หม่ำเนาะเพื่อนก็เคยมาเปิดงาน บั้งไฟทุกๆปีเนาะ เมื่อก่อนนี้ที่ สวนพญาแถนน่ะตรงที่พญาคันคากน่ะจะมีรูปปั้นของไอ้หม่ำอยู่นะ ใส่ ปั้นชุด ซุปเปอร์แมนแต่ตอนนี้ เอาออก มองไม่เห็นแล้วล่ะเอาออกแล้วก็เอารูปปั้นอย่างอื่นมาใส่แทนเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้ เศรษฐีมนุษย์เงินล้านทุกทุกท่านนะคะวันนี้ ดวงดีโชคดีกันตลอด ขอบคุณน้องจิมนะคะที่ แวะเข้ามาเป็นกำลังแรงใจยามเช้า